นายนครศิลปอาชาปลัดกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับแรงงานไทยในการรองรับการเข้าสู่ AEC ว่าการเตรียมความพร้อมของกระทรวงแรงงานจะเน้นทางด้านการกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานล่าสุดจากการส่งผู้แทนกระทรวงแรงงานไปร่วมประชุมการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียโดยที่ประชุมเสนอให้ไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานอาเซียนในกลุ่มประเทศเมียนมา ลาว และกัมพูชา โดยขณะนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ประกาศมาตรฐานฝีมือแรงงานไปแล้ว 513 สาขาอาชีพแรงงานไทยจะต้องเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเป็นภาษาที่สองรวมทั้งต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยเพื่อการทำงานร่วมกัน ขณะที่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะครับคือแรงงานจากฟิลิปปินส์ซึ่งมีทักษะด้านภาษาอังกฤษดีกว่าและมักจะได้เปรียบกว่าแรงงานไทยสามารถติดต่อสื่อสารกับนายจ้างชาวต่างชาติได้ดีกว่าโดยได้ให้กรมแรงงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาเร่งพัฒนาฝีมือแรงงานและทักษะภาษาต่างประเทศให้กับนักศึกษาและประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเตรียมความพร้อมแรงงานในการเข้าสู่ AEC ครับ